ม่อนปิ่นมีดีอะไร เริ่มจากตื่นเช้าๆหน่อย ออกไปสูดอากาศสดชื่น ไปดูวิถีชีวิตที่บ้านขอบด้งนอแล ไปดูซิเขาทำอะไรกัน จากนั้นเดินเล่นตลาดเช้า กาดเวียงหวาย หาของกินอร่อยๆให้เต็มท้อง ซัดไข่ลวกกาแฟร้อนๆ ร้านเนี้ยขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วนะ ต่อด้วยขนมไทยใหญ่ ถั่วฟูทอด ตบท้ายด้วยขนมวงป้าออน กับประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี อิ่มท้องและไปเรียนสานไม้ไผ่กับพ่อสมศักดิ์ดีกว่า มาต่อด้วย การทำข้าวหลามมูลที่บ้านป้าเย็นและลุงจอ ซึมซับประเพณีและวิถีชีวิตชาวไทยใหญ่ มาดูการทำถั่วเน่า ว่าเขาทำกันยังไง เที่ยงและกินอะไรดีนะ จะอร่อยกับข้าวซอยป้าคำ หรือจะอร่อยกับไส้อั่วยายลี่ ร้านเนี้ยร้านเก่าแก่ประจำม่อนปิ่นเลยนะ อิ่มแล้วหากาแฟเย็นๆสักแก้ว ไปกาแฟท่านเจ้าคุณดีกว่า แวะขอพรไหว้พระกันหน่อย หรือจะขอเลขเด็ดก็ได้นะ เข้าวัดเสร็จแล้ว ก็มาสัมผัสธรรมชาติกันหน่อย ธรรมชาติที่ไม่ต้องปรุงแต่ง น้ำรู ตาน้ำธรรมชาติ น้ำใสแจ๋ว เดินเล่นนาขั้นบันไดแห่งม่อนปิ่น มาลองเป็นเด็กดอยที่บ้านปากคาสักวัน แวะดูสายธารหล่อเลี้ยงชีวิต ตำบลม่อนปิ่น ที่เขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำแม่มาว ยังมีอีกมากมายที่รอคุณค้นหา ออกไปสัมผัสวิถีไทย เติมความสุข เติมชีวิต เพิ่มรายได้ ใส่รอยยิ้ม และคุณจะรู้ว่าเมืองไทย ยังรอคุณอยู่ ที่นี่ม่อนปิ่น